จอมโจรผู้ไม่ยอมแพ้ Elmer McCurdy เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ทีมงานถ่ายทำละครของค่าย Universal Studio กำลังถ่ายทำภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่อง The Six Million Dollar Man ตอนที่ถ่ายทำมีชื่อว่า Carnival of Spears แน่นอนว่าในเรื่องนี้มีฉากถ่ายทำในสวนสนุก สถานที่ที่ทีมงานได้ไปถ่ายทำกันคือบ้านผีสิง ชื่อ Laugh in the Dark ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะทีมถ่ายหนังก็ไปถ่ายทำกันที่นี่บ่อยๆ ซึ่งในขณะที่ผู้ช่วยกำลังทำการจัดแต่งสถานที่อยู่นั่นเอง ทีมงานหลายคนเห็นหุ่นที่น่าจะอัดจากกระดาษที่มีลักษณะคล้ายมัมมี่สีแดงตนหนึ่ง ห้อยผูกคอตายอยู่ที่มุมหนึ่งของฉาก มันห้อยอยู่อย่างนั้นนานมาแล้ว จนหลายคนไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่ จนกระทั่งทีมงานคนหนึ่ง ชื่อคริสเฮเนส รู้สึกผิดสังเกตว่าทำไมไอ้หุ่นตัวนี้มันมีลักษณะแปลกๆ เขาจึงบอกกับเพื่อนๆว่า หุ่นกระดาษตัวนี้มันดูสมจริงจนน่าเหลือเชื่อ ตามลำตัวมีร่องรอยการผ่าและการเย็บมาด้วย เฮเนสจึงตัดสินใจลองขยับแขนของหุ่นดู ไม่กี่วินาทีจากนั้น แขนของหุ่นก็หลุดออกมา เผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มันไม่ใช่กระดาษอย่างที่พวกเขาเข้าใจ แต่มันคือกระดูกของคนจริงๆ เฮเนสรีบออกไปแจ้งตำรวจที่กำลังดูแลทีมงานอยู่รอบนอก เมื่อนายตำรวจมือฉมังรุดเข้ามาในที่เกิดเหตุ เขามองแป๊บเดียวก็รู้ทันทีว่า สิ่งที่เขาเห็นคือศพจริงๆ ในเวลาต่อมา ทีมสืบสวนของลองบีชจึงรุดมาที่เกิดเหตุทันที จากนั้นศพถูกนำไปให้ดอกเตอร์โจเซฟผ่าตัดและวิเคราะห์อย่างจริงจัง การตรวจชันสูตรพบว่าผู้ตายเป็นผู้ชายเสียชีวิตจากกระสุนปืนที่หน้าอก และศพถูกทำให้กลายเป็นมัมมี่ด้วยสารหนู ซึ่งเป็นวิทยาการรักษาศพในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แสดงว่าผู้ตายต้องมีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นอย่างแน่นอน เมื่อตรวจสอบจนเสร็จสิ้น เจ้าหน้าที่หน่วยพิสูจน์ศพได้รายงานผลชันสูตรแก่สาธารณชนที่ใคร่สงสัย ในวันที่ เก้า ธันวาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งในเวลาต่อมาไม่นาน ครอบครัวซอนนี่ ตระกูลของอดีตเจ้าของพิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้งชื่อดัง ได้ประกาศว่า พวกเขารู้จักศพของชายคนนี้ ชายคนนี้มีชื่อว่า Elmer McCurdy Elmer McCurdy เกิดที่รัฐเมนในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แม่ของเขาชื่อแซนดี้แมคเคอร์ดี เธอท้องไม่มีพ่อ และอายุของเธอก็เพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ด้วยความอับอาย เธอจึงส่งตัวเอลเมอร์ไปให้พี่ชายของเธอและภรรยาของเขา เฮเลนช่วยเลี้ยง แต่ภายหลังพ่อเลี้ยงของเขาเสียชีวิต น้าแซนดี้ก็มาอยู่ที่บ้าน ช่วยเฮเลนเลี้ยงลูกสองคนของเธอ ชีวิตของเอลเมอร์มีทุกอย่างที่เด็กคนหนึ่งพึงมี เรียกได้ว่าครอบครัวเขามีความสุขและเขาก็ทำตัวดีมาโดยตลอด เมื่อเอลเมอร์อายุย่างเข้า สิบห้า ปี น้าเซดี้และเฮเลนจึงตัดสินใจบอกความจริงกับเขาว่า แซนดี้คือแม่แท้ๆของตน ในตอนแรกเอลเมอร์รับไม่ได้ และหนีออกจากบ้านไปอยู่กับปู่ของเขาพักหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเอลเมอร์ก็คิดได้แล้วกลับมาอยู่กับคุณแม่ของเขา เอลเมอร์รักแม่ของเขาอย่างมาก แต่แล้วเหมือนฟ้าเล่นตลก เมื่อแซนดี้เสียชีวิตลงในเดือนสิงหาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยวัยเพียง สามสิบแปด ปีเท่านั้น ปู่ของเขาก็เสียชีวิตตามไปในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีเดียวกัน และคาดว่าแม่เลี้ยงของเขา เฮเลน ก็เสียชีวิตด้วย บัดนี้เอลเมอร์ถูกทิ้งให้ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังที่รัฐเมน ช่วงชีวิตหลังจากนั้นของเอลเมอร์ได้เดินทางแสวงโชค เขามีนิสัยติดเหล้ามาตั้งแต่ตอนหนีออกจากบ้าน เขาพยายามทำงานทุกอย่างเพื่อเลี้ยงชีพ อาชีพที่เขาถนัดคือ อาชีพช่างประปา ซึ่งเป็นความรู้เดียวที่เขาได้รับมาจากคุณปู่ เอลเมอร์เดินทางมาถึงรัฐแคนซัส เขายังคงทำงานในฐานะช่างประปา จนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เอลเมอร์ได้สมัครเข้ารับราชการทหาร ตอนนั้นประธานาธิบดีเท็ดดี้โรสเวลล์ต้องการกำลังพลลงคิวบาและฟิลิปปินส์ เขามองเห็นโอกาสได้ผจญโลกกว้าง แต่การรับราชการทหารในครั้งนั้น มันทำให้เขาได้เรียนรู้การสร้างและใช้ระเบิด แต่กระนั้นเอลเมอร์ก็เป็นทหารที่ไม่ค่อยจะมีผลงานอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่นัก ทำให้ไม่นานเมื่อสงครามจบลง เขาก็ถูกปลดประจำการเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมื่อออกจากทหาร เอลเมอร์ก็เริ่มประกอบอาชีพสุจริตอีกครั้ง เหมือนก่อนรับราชการทหาร แต่กระนั้น งานดีๆรวยๆมันช่างหายากเหลือเกิน เอลเมอร์จึงตัดสินใจเปลี่ยนทักษะการใช้ระเบิดของเขา ให้กลายเป็นเงิน ด้วยการปล้น ครั้งหนึ่งเอลเมอร์ถูกจับในข้อหาพกพาอุปกรณ์งัดแงะ แต่ศาลก็ตัดสินว่าไม่มีความผิด เพราะเอลเมอร์อ้างว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นอุปกรณ์ในการทำท่อ แต่ในช่วงเวลานั้นเอง เอลเมอร์ได้พบกับเพื่อนใหม่ของเขา ชื่อวอลเตอร์จาเลต ผู้ที่กำลังติดคุกข้อหาติดเหล้าและรบกวนชาวบ้าน ซึ่งวอลเตอร์ตัดสินใจฟอร์มทีมและทำการปล้นครั้งใหญ่ วางแผนที่จะทำการปล้นรถไฟขนเงิน การปล้นครั้งแรกอย่างเป็นทางการของเอลเมอร์ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ทีมปล้นของเขาตัดสินใจที่จะปล้นรถไฟจาก Pacific Express Company ชื่อ Iron Mountain ในการปล้นครั้งนี้มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด สี่ คน วอลเตอร์ จาเลต ลี จาเลต เอ บี คอนเนอร์ และ Elmer McCurdy แผนนั้นดูง่ายๆมาก แค่ให้กระโดดขึ้นขบวนรถไฟ และให้เอลเมอร์ระเบิดตู้เซฟ แล้วโกยเงินกันออกมาแค่นั้น แต่เมื่อทำการปล้นจริงๆ ตามรายงานของ Pacific Express Company ได้ระบุไว้ว่า เอลเมอร์ใช้ระเบิดในปริมาณที่มากเกินไป ทำให้ระเบิดไม่ระเบิดแค่ตู้เซฟเท่านั้น แต่มันยังระเบิดเงินและของมีค่าที่อยู่ข้างใน เอลเมอร์และพรรคพวกทำได้เพียงเก็บเงินที่เหลือที่กระเด็นออกมา ก่อนที่รถไฟจะถึงสถานี การปล้นครั้งนี้ จบลงที่เอลเมอร์และพรรคพวก ได้เงินไปเพียง สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น ทำให้เอลเมอร์ถูกเฉดหัวออกจากทีมปล้นทันที เมื่อไร้ซึ่งทีม เอลเมอร์จึงเดินทางกลับมาที่รัฐมิสซูรี บ้านที่เขาตั้งรกรากอยู่ในช่วงนั้น ระหว่างนั้นเขาได้ทำงานก่อสร้างให้กับแฟรงค์โคติส คนที่ให้ที่พักและงานกับเขาที่เมืองพาวฮอสกา แต่การปล้นมันก็เหมือนยาเสพติด เอลเมอร์คงรู้ตัวดีว่า ตนเองเป็นคนที่ไม่ได้เก่งกาจอะไร สิ่งที่เขามีคือความรู้ในการทำระเบิดเท่านั้น ดังนั้นทำงานได้ไม่นาน เอลเมอร์ก็ได้พบกับเพื่อนใหม่ นามว่าเอลมอส เอลมอสรู้ว่าเอลเมอร์พอมีความรู้การใช้ระเบิดอยู่บ้าง เขาจึงได้ชวนเอลเมอร์เข้าร่วมทีมปล้นของเขา ซึ่งประกอบไปด้วย เอมมอส เอมเมอร์ และชายอีกคน ชื่อว่าฮิกกิน ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ทั้งสามคนก็ออกตระเวนปล้นธนาคารแห่งหนึ่ง แต่การปล้นก็ล้มเหลวอีกครั้ง เพราะเอมเมอร์ใช้ระเบิดแรงเกินไป ผลที่เกิดขึ้นคือ นอกจากจะปลุกคนแถวนั้นแล้ว เงินข้างในยังไม่เสียหายไปด้วย ทำให้ทั้งสามหนีกันแทบไม่รอด และสุดท้ายก็ได้เงินกันไปเพียงคนละหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เท่านั้น หลังจากได้เงินไปพอหอมปากหอมคอ เอมมอสก็ได้บอกข่าวที่จะเปลี่ยนชีวิตเอลเมอร์ไปตลอดกาล โดยเขาได้ยินมาว่าจะมีรถไฟขนเงินของ เอ็ม เค ที กำลังขนเงินจำนวนมหาศาลหลายพันดอลลาร์ มาแถวโอคลาโฮมา ไม่ว่าจะเพราะเขาอยากแก้ตัวกับความผิดพลาดของเขาในการปล้น หรือเพราะเขาอยากจะได้เงินก็ตาม เอลเมอร์และเพื่อนของเขาคว้าปืนไรเฟิลเซฟเวต ลักษณะเหมือนปืนตามงานวัด แล้วออกเดินทางไปยังรัฐโอคลาโฮมา วันที่ สี่ ตุลาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เป็นวันที่การปล้นรถไฟของเขาเริ่มขึ้น แต่งานนี้เอลเมอร์ทำงานพลาดอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะเอลเมอร์แกใช้ระเบิดมากเกินไป แต่พวกเขาเล่นปล้นรถไฟผิดขบวน เพราะรถไฟคันที่เขาต้องการปล้นนั้น เกิดล่าช้ากว่ากำหนดการเดิม บ้างก็บอกว่ารถออกเร็วกว่ากำหนดการ ทำให้เขาดันไปปล้นรถที่มีผู้โดยสารอยู่เพียงไม่กี่คน การปล้นครั้งนี้ ทีมของเขาได้เงินไปแค่ สี่สิบหก ดอลลาร์ นาฬิกาแฮมตันหนึ่งเรือน ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ จากเสมียนธนาคาร เสื้อโค้ทราคาประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ จากคอนดักเตอร์ และวิสกี้อีกสองแกลลอน อาจถือได้ว่าเป็นการปล้นที่ได้เงินน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การปล้นรถไฟก็ว่าได้ แม้การปล้นในคราวนี้จะได้เงินน้อยนิดเหลือเกิน แต่ก็เหมือนเป็นการหยามหน้าเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายอย่างมาก ทำให้เกิดการตามล่ากลุ่มโจรปริศนาที่บังอาจมาปล้นรถไฟกันยกใหญ่ เดิมแก๊งนี้ก็มีประวัติอยู่แล้ว จึงรีบแยกย้ายกันไปหาที่กบดานกันทันที เอลเมอร์เลือกไปกบดานที่ไร่ของเดฟ ไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าทำไมเดฟถึงให้ที่กบดานกับเขา แต่ในวันที่ หก ตุลาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากที่ป้ายประกาศจับของเอลเมอร์แปะอยู่ตามที่ต่างๆของเมือง ด้วยเงินรางวัลนำจับกว่า สองพัน ดอลลาร์ เดฟที่กลัวว่างานจะเข้าตัวเอง จึงทำการย้ายเอลเมอร์ที่กำลังเมาได้ที่ ให้ไปอยู่คอกปศุสัตว์ของชาลีลีวาร์ด แต่ทว่านายอำเภอและผู้ช่วยของเขา สองพี่น้องแฟนตัน นามว่าโรเบิร์ตและสติงเกิล ทำการสืบจนรู้ว่าเอลเมอร์เคยมากบดานอยู่ที่ไร่ของเดฟ เขาจึงเดินทางไปหาเดฟ แทบจะทันทีกับช่วงเวลาที่เดฟเพิ่งย้ายตัวเอลเมอร์ไปยังแหล่งกบดานแห่งใหม่ เดฟจึงถูกพามาสอบสวน และด้วยความที่กลัวว่าตนเองนั้นจะโดนหางเลขไปด้วย เขาจึงชี้บอกพิกัดกบดานใหม่ของเอลเมอร์ และเตือนนายอำเภอด้วยว่า เขาเพิ่งให้ปืนลูกซองกับเอลเมอร์ไป แต่ก็ได้ให้เหล้าวิสกี้กับเอลเมอร์ด้วย ฉะนั้นถ้ารีบทำการจับกุมเอลเมอร์ตอนกำลังเมา ก็อาจจะจับได้ไม่ยากเย็นนัก นายอำเภอจึงทำตามที่เดฟบอก โดยเวลาเจ็ดโมงเช้าของวันที่เจ็ดตุลาคม นายอำเภอได้นำกำลังของเขา ซึ่งประกอบไปด้วยสองพี่น้องเฟนตัน และโรดดิกฟอลเล็ก เข้าล้อมคอกที่เอลเมอร์กบดาน และกำลังนอนหลับอยู่ นายอำเภอตะโกนบอกให้เอลเมอร์ยอมมอบตัวเสียโดยดี แต่เอลเมอร์กลับตอบแทนความหวังดีของนายอำเภอ ด้วยลูกปืนนับสิบนัด โดยกระสุนนัดแรกเฉี่ยวโรเบิร์ตเฟนตันนิดเดียว จากนั้นก็ยิงใส่ผู้ช่วยสติงเกอร์เฟนตัน และกราดยิงเข้าใส่วอลเล็กอีกสามนัด ก่อนฝ่ายนายอำเภอจะทำการยิงสวนเข้าไป การดวลปืนกินเวลากว่าชั่วโมง เพราะนายอำเภอไม่ต้องการให้เอลเมอร์ตาย เนื่องจากค่าหัว สองพัน ดอลลาร์ของเขา จะจ่ายเฉพาะจับเป็นเท่านั้น แต่หลังจากนั้นเสียงปืนจากคอกก็ค่อยๆเงียบหายไป นายอำเภอจึงส่งคนไปดูคนร้ายที่อยู่ข้างใน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง และหลังจากนั้นก็มีการให้สัญญาณว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย จากนั้นนายตำรวจแห่งเมืองพาวฮัสกา เมืองที่เอลเมอร์เคยอาศัยอยู่ และก่อเหตุปล้นด้วย ได้เดินทางมาที่เกิดเหตุ เขาค่อยๆเดินเข้าไปที่คอก แล้วใช้หมวกของเขาล่อให้เอลเมอร์ยิงปืนออกมา ทั้งคอกมีแต่เสียงที่เงียบสงัด ไม่มีการยิงตอบโต้ใดๆออกมาอีก เมื่อนายอำเภอเข้ามาตรวจสอบ เขาพบร่างของเอลเมอร์ นอนเสียชีวิตอยู่ภายในคอกนั้น ด้วยวัย สามสิบเอ็ด ปี เขาตายด้วยกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร ที่ทะลวงเข้าไปที่หน้าอกของเขา โดยเป็นปืนลูก้าของสติงเกอร์เฟนตันนั่นเอง นักข่าวในสมัยนั้นรายงานว่า คำพูดสุดท้ายก่อนที่เอลเมอร์จะเสียชีวิตก็คือ พวกมึงอย่าหวังจะได้จับเป็นกูเลย ซึ่งเขาก็ได้ตายสมใจ ส่วนชะตากรรมของเพื่อนๆของเอลเมอร์ ก็คงหนีไม่พ้นการโดนจับ หรือกลายเป็นศพแบบเอลเมอร์นี่เอง เรื่องราวของคนคนหนึ่ง หากสิ้นชีพลง เรื่องราวของเขาก็ควรจะจบแค่นั้น แต่ไม่ใช่กับ Elmer McCurdy เรื่องราวของเขากลับเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ร่างของเอลเมอร์ถูกส่งกลับไปที่เมืองพาวฮัสกา ทว่าผ่านไปหกเดือนก็ยังไม่มีใครอ้างตัวว่าเป็นญาติ แถมร่างของเอลเมอร์ที่สตาร์ฟเอาไว้ด้วยวิธีการโบราณ โดยใช้สารหนู ก็ช่วยให้ศพอยู่ในสภาพที่ดีมากเหลือเกิน ว่ากันว่าดีถึงขนาดที่สามารถวางศพของเอลเมอร์ให้ยืนด้วยสองขาเองได้เลยทีเดียว สัปเหร่อนามว่าจอห์นสันจึงฉวยโอกาสนี้เอาศพของเอลเมอร์มาแต่งชุดที่ใส่ก่อนตาย แล้วจับมายืนอยู่มุมห้องพร้อมกับปืนไรเฟิลที่พี่แกใช้ แล้วเปิดการแสดงให้คนทั่วที่อยากเข้าชมร่างของจอมโจรผู้เลื่องชื่อรับชมกัน โดยคิดค่าเข้าชมเพียงหนึ่งนิกเกิล หรือราวๆห้าเซน ข้างๆป้ายมีเขียนเอาไว้ว่า The Bandit Who Won't Give Up จอมโจรผู้ไม่เคยยอมแพ้ โดยผู้เข้าชมจะต้องนำเงินไปใส่ไว้ในปากของศพ ส่วนลูกกระสุนก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ ปรากฏว่างานแสดงศพเอลเมอร์นี้ได้รับการตอบรับที่ดีมาก มีผู้เข้าชมจำนวนมาก แห่กันไปดูจอมโจรผู้ไม่ยอมแพ้ หลายคนอย่างล้นหลาม ถึงขั้นมีคณะคาราวานมากมาย ขอซื้อตัวศพของเอลเมอร์ แต่สัปเหร่อจอห์นสันปฏิเสธ เปิดแสดงโชว์เอง นอนกินตังสบายๆดีกว่า ร่างของเอลเมอร์เปิดแสดงมากกว่า ห้า ปี จนกระทั่งมีชายสองคนมาหานายอำเภอ โดยคนหนึ่งอ้างว่าตัวเองเป็นพี่ชายที่พลัดพรากจากกันมานานแสนนาน และแม่ของเขาก็อยากได้ศพของเอลเมอร์ไปประกอบพิธีกรรมตามทำนองของธรรม การแสดงศพของคุณจอห์นสันจึงจบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ร่างของเอลเมอร์ดันไปโผล่ในคณะละครสัตว์เกตเพนเทอร์สันแทน ใช่ครับ คนที่อ้างตัวว่าเป็นพี่ชายคือเจมส์เพนเทอร์สัน เขาเป็นหนึ่งในสองผู้ก่อตั้งละครสัตว์เกตเพนเทอร์สันนั่นเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของศพเอมเมอร์ ร่างของเขาจะได้เดินทางไปทั่วสหรัฐอเมริกาเป็นเวลากว่า หกสิบ ปี บัดนี้เอมเมอร์สามารถทำเงินได้มากกว่าสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่หลายเท่านัก ว่ากันว่าธนาคารเคยคิดมูลค่าศพของเอลเมอร์ว่ามีมูลค่าตั้ง ห้าร้อย ดอลลาร์ ราวกับว่าใครๆต่างก็อยากเห็นร่างของจอมโจรผู้ไม่เคยยอมแพ้กันเหลือเกิน เจมส์เพนเดอร์สันหากินกับศพของเอลเมอร์ โดยพาร่างของเขาออกตระเวนโชว์ไปทั่วสหรัฐ จวบจนกระทั่งคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เจมส์ได้ขายร่างของเอลเมอร์ให้กับหลุยส์ซอนนี่และถูกนำไปบรรจุในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งของเขา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พิพิธภัณฑ์อาชญากรรม ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงสิ่งต่างๆ ที่รวบรวมของที่เกี่ยวข้องกับเราอาชญากรรมชื่อก้องของโลกไว้ รวมถึงการปั้นหุ่นขี้ผึ้งมาอิงลักษณะของอาชญากรเหล่านั้นด้วย ส่วนเอลเมอร์เป็นที่นิยมอย่างมากในฐานะศพจริงๆในงาน ซึ่งร่างของเอลเมอร์ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกภาพยนตร์เป็นครั้งแรกก็ช่วงนี้นี่เอง เขาปรากฏตัวครั้งแรกในหนังของ ดเวน เอสเปอร์ เรื่องนาโคติก เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จากนั้นเมื่อหลุยส์ซอนนี่เสียชีวิตลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ลูกชายของหลุยได้ตกลงทำธุรกิจกับเดฟเฟดแมน ทำให้ร่างของเอลเมอร์โผล่บนจอฟิล์มอีกครั้ง ในฉากหลังของหนังเรื่องชีเฟกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับการถ่ายทำหนังต้นทุนต่ำในสมัยนั้น ที่นิยมใช้ศพจริงๆมาแสดง เพราะราคาถูกกว่าและสมจริงกว่าศพเก๊นั่นเอง ว่ากันว่ามีครั้งหนึ่ง ศพของเขาถูกขอยืมไปจัดที่งานแห่งหนึ่ง แต่ตอนนั้นเกิดพายุเข้า ทำให้นิ้วมือของศพถูกพัดหายไป แขนก็หักจนต้องเอาเทปมาพันไว้ นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้เฮเนสดึงแขนออกมาได้ง่ายเหลือเกิน เอมเมอร์ที่ตอนนี้เสียทั้งนิ้วและแขน ก็เสียหายเละเทะ ถูกขายต่อให้กับฮอลลีวูดแม็กมิวเซียม แต่เมื่อพิพิธภัณฑ์เจ๊ง ก็ถูกขายต่อให้สวนสนุกเดอะพิก ชายหาดลองบีชในแคลิฟอร์เนีย พร้อมกับหุ่นขี้ผึ้งตัวอื่น แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่านั่นคือศพจริงๆ ในช่วงแรกเอลเมอร์ถูกนำมาใส่กล่องแล้วติดต่างให้เป็นมนุษย์พันปี แต่ตอนหลังถูกลดขั้น แล้วถูกนำมาห้อยด้วยเชือกที่รัดอยู่ที่ลำคอในร่างที่เปลือยเปล่า ทาสีเป็นสีแดงฉาน ให้ดูสว่างในที่มืด กลายเป็นของประดับอยู่ในบ้านผีสิง ที่ชื่อ Live in the Dark เอลเมอร์ถูกห้อยอยู่อย่างนั้นเป็นเวลากว่า สี่ ปี และพูดได้เลยว่า ถ้าทีมงาน Universal ไม่พบเขา ป่านนี้เขาก็อาจจะห้อยแสดงโชว์อยู่ที่ไหนต่อที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ หลังจากทีมงาน Universal Studio ได้ไปพบความจริง และตระกูลซอนนี่ได้ระบุชื่อศพว่าเป็นของ Elmer McCurdy แล้วก็จริง แต่เหมือนประวัติศาสตร์จะชอบซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง อย่างไรก็ไม่ทราบ ศพของเอลเมอร์ก็ยังไม่มีญาติฝ่ายไหนมายืนยันตัวศพได้ ทำให้ทางการยังไม่ปักใจเชื่อว่า นี่คือ Elmer McCurdy จริงๆ แต่เมื่อได้ทำการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ก็ได้ข้อสรุปว่า ชายคนนี้คือ Elmer McCurdy จริงๆ หลังจากที่สามารถระบุตัวศพของเขาได้ ทางการอยากให้ถึงเวลาที่ร่างกายของเขาจะได้พักเสียที ได้เวลาจัดงานศพให้กับเอลเมอร์อย่างเป็นทางการ แม้ Elmer McCurdy จะไม่ใช่โจรชื่อกระฉ่อนโลกเท่าใดนัก อันที่จริงฝีมือการปล้นของพี่แกเข้าขั้นแย่มากเลย แต่กระนั้น พิธีฝังศพของ Elmer McCurdy จัดอย่างสมเกียรติ โดยใช้ม้าส่งโลงไม้สีขาวของเขา เข้ามาสู่พิธีฝัง มีการกล่าวนำก่อน ค่อยๆหย่อนลงลงไป แล้วเมื่อเด็กโรงเรียนแถบนั้นวัยเก้าขวบโยนกุหลาบลงไปในหลุม พิธีฝังก็เริ่มขึ้น ทางผู้ชันสูตรศพไม่อยากให้ใครมาขุดศพ แล้วหากินกับร่างของเอลเมอร์อีก เขาจึงได้ขอให้ทางการทำการปิดผนึกหลุมศพของเอลเมอร์ด้วยปูนขนาดสองหลาเอาไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าร่างของ Elmer McCurdy จะได้พักผ่อนตราบชั่วนิรันดร์ ปัจจุบันร่างของ Elmer McCurdy ยังอยู่ที่ซัมมิตวิลล์เซเมทีรี ตลอดระยะเวลาหลังสิ้นชีพของ Elmer McCurdy นั้น เขาได้กลายเป็นหลายๆอย่างที่เขาไม่มีวันได้เป็น ในยามที่เขามีชีวิตอยู่ แม้ว่าตัวเขาอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม เขากลายเป็นจอมโจรผู้มีชื่อเสียง แม้การปล้นของเขาจะล้มเหลวไม่เป็นท่า เขากลายเป็นของแสดงที่เรียกคนเข้าชม เพียงเพราะคนต้องการดูศพของจอมโจรอย่างเขา เขากลายเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่ทำเงินให้กับผู้โฉบฉวยจากร่างกายของเขา เขากลายเป็นของประดับบ้านผีสิง โดยไม่มีใครตระหนักเลยว่า เขาคือศพจริงๆ และท้ายที่สุด เขากลายเป็นกรณีศึกษา ว่าด้วยวิชาการการทำมัมมี่ในยุคปัจจุบัน กว่าศพของจอมโจรผู้นี้จะได้รับการฝัง ก็ต้องใช้เวลากว่า หกสิบ ปี และต้องผ่านการสร้างกำไรให้คนหลายคนเลยทีเดียว
ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ